นี่สินะที่เขาเรียกว่า 120 FOV สิ่งที่ผมต้องการครับ รอมานานมาก มันกว้างซะเหลือเกินเอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อัปเดตใหม่มาแล้ว เข้าไปที่กราฟิกเลยครับ แล้วก็นี่มุมมองบุคคลที่ 1 FOV เห็นไหม ตอนแรกมัน 90 นะ มันปรับไม่ได้นะ ตอนนี้สามารถสุดแบบเต็มหลอดได้เลยครับ นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการรอมานานมาก คือเอาจริงๆแล้วผมคิดว่ามันจะไม่เข้ามาด้วยนะ <laughs> ตั้งแต่ 120 fps แล้วผมไม่สามารถปรับได้แล้วดูดิ เดี๋ยวนะหูไม่ชินเลยอะ หูมันกว้างมากเลยเนี่ย แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปลองเล่นในแมปใหญ่นะครับ แต่รู้สึกได้เลย รู้สึกได้เลย เดี๋ยวผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันนะครับ ให้ทุกคนสังเกตตัวนี้ไว้ ตัวซ้ายมือผมจะทำอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาตั้ง FOV ของเรากราฟิก ปรับให้ต่ำเลย เดี๋ยวดูที่ข้อแตกต่างนะ นี่เห็นปะตัวด้านซ้ายมันจะหายไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยแล้วกัน เห็นไหมครับ ถ้าผมทำแบบนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นข้อแตกต่างกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ มุมมองที่แคบแล้วก็กว้างเนี่ย แต่ว่ามุมมองของมือเราเนี่ยก็ยังคงเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าที่ต่างไปก็คือมุมมองโดยรอบนั่นเองอะและทีนี้เวลาที่ทุกคนจะไปตั้งกันเนี่ยก็แนะนำเลยว่าให้ตั้งไว้ที่ 120 ครับ มันก็จะกว้างกว่า แต่ตรงนี้อยู่ที่คนถนัดอยู่ดีใช่ไหม แต่ส่วนตัวถ้าถามผมเนี่ยโคตรชอบเลยครับ 120 ขอแบบเยอะๆเลยได้ไหม <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชินนะครับ เพิ่งจะมาลองแต่ว่ามันเห็นข้อแตกต่างจริงๆนะ พอลองเล่นเนี่ย พอเวลาสไลด์แล้วก็หันซ้ายหันขวาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมเยอะเลย เดี๋ยวต้องลองไปเล่นในเกมดูว่ามันจะเป็นยังไง แล้วจะเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่ค่อยชินเหมือนกันนะ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกงไม่โยน ไม่คามุย และที่สำคัญเลยนะครับจดทะเบียนบริษัท เชื่อถือได้ปลอดภัย 100%สนใจเติมเกมทักที่ Facebook Junebiko ช็อปหรือแอด Line Junebiko ช็อปได้เลยครับ
นี่สินะที่เขาเรียกว่า 120 FOV สิ่งที่ผมต้องการครับ รอมานานมาก มันกว้างซะเหลือเกิน เดี๋ยวผมมาซื้อปืนก่อนเลย เดี๋ยวไม่ทัน มัวแต่ดูไอ้นี่นะครับ นี่มา รู้สึกว่าท้องฟ้าเหมือนเปลี่ยนไปใช่ไหม สวยนะ สวยปะท้องฟ้าสีสวยมากเลย เปลี่ยนอันแรกคือสีซีดมาก อันนี้ก็คือสีสวยไปเลย เดี๋ยวเรา โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นตัวเฝ้าเงินนะครับ เดี๋ยวผมไป mark เหลืองนะ ผม mark ไว้ตรงนั้น มีเอ้ย ซ้ำก่อนเลย ข้างหน้ามันมีมงกุฎ แต่ว่าเราต้องไปตรง mark เหลืองนู่นเลย ยิงกันหมดหรือยัง เฮ้ย นี่ไง <laughs> เฮ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนกว้างอย่างเลย อุ้ยท้องฟ้าสวยมากอะ สวยปะท้องฟ้าผมชอบมากเลย ไป ฝั่งนี้หรือเปล่า ขึ้นเลยไหม เสียงเท้าบนหัว อ๋อโอเค ชั้นล่าง มาละ นี่ไง รู้สึกว่าไม่ค่อยชินแต่ก็ยังพอได้อยู่ <laughs> ยังพอได้อยู่แหละ เดี๋ยวก็ชินอันนี้เป็นตาที่2ด้วย ไปเข้าห้องมาทิ่มผมเลยนะฮะ ออกเดินทางได้ <laughs> เฮ้ยว่าไง อ่ะลงดิครับอย่างนี้ ไปเลาะขอบ ชั้นบนครับ เนี่ย เอาเลย ยืนนิ่งแบบนี้ เหมือนเน็ตเขาจะหลุดนะตัวนี้ เฮ้ย นี่เกือบแห้งนะ เมื่อกี้วิ่งมาดีไม่โดนเขาเปิดก่อน แต่ว่าผมขึ้นมาแล้วก็มาหลบด้านหลังเขานะ มาแล้วเสียงพิศวงบนหัว ไปลุย อยู่ชั้นด้านบนเลยเนี่ย ขึ้นเลยครับเฮ้ย แต่เอาสุด เรียบร้อยเอ้ยมีอีกนะเนี่ย หน้าเรา ซ้ำก่อนแล้วกัน กระสุนหมด หนีเหรอ โอ้โห มาคนละตัวกันนะเนี่ย ด้านล่างมีอีกเหรอเนี่ยผมซ้ำก่อนนะ เนี่ยผมเห็นละ เรียบร้อยจะไปไหนจ๊ะตัวนี้แหละมีอีก เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ MP5 เนี่ยปืนที่ผมถนัดที่สุดเลยถนัดปืนเนี้ยที่สุดละ <laughs> ตั้งแต่เล่น SMG มานะ มีหรือเปล่าฝั่งนี้ ข้างล่างอีกแล้ว สวย เดี๋ยวนะ อุ้ย ปีจัด อีกตัวนึง เรียบร้อย โอ้โหรวย คนรวย อีกตัวหนึ่ง คนจะรวยช่วยไม่ได้ชุบก่อนนะ เดี๋ยวนะโอเคชุบก่อนมาอีกแล้ว เอาเลยไหม ต้องจัดแล้วปะ เหมือนมีคนมอนนะครับ อุ้ย เรียบร้อย <laughs> ตัวไหนเนี่ยเอมม่าเยอะเหลือเกินตอนนี้ผมก็เอมม่าเหมือนกันนะ ผมยิงไม่ทันน่ะเอาเลยไหม แต่ว่าถ้าผมพลาดตอนนี้นี่คือเรียบร้อยเลยนะตังผมตกไม่ใช่น้อยเลยเนี่ย ชั้นบนครับ ต้องจัดแล้วปะ อุ้ยเดี๋ยว ยิงไม่โดน ขอย่องก่อนอยู่ชั้นบน ไป เสียงปืน สวยซ้ำเลยอะ ใหม่ปะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ละอันนี้ผิดตัวอ่ะผมซ้ำก่อน เกิดใหม่ วิ่งเลยนะ <laughs> ตัวนี้วิ่งเลย อีกตัวนึง ไป ข้างบนนะ ไม่ไหวแล้ว เกิดใหม่อีกอะสโมกก่อนก็ได้นะเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยครับผมแห้งไม่ไหวตัวนี้เขามาไวมากเลยอะ ไปตรงนี้เลย เฮ้ย นี่ไงมันไม่ง่ายนะมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ <laughs> ผมมีโอเค MP5 2ก็บอกไปเลยฮะ สิ่งเท้าด้านล่างเรามีคนปีนปะเนี่ย โอเคผมรู้แล้วเหมือนจะอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวผมขอรีโหลดก่อน ด้านล่างเรา นี่เดียวแล้วมันยังไง ทุกคนเห็นอะไรปะฝั่งนู้นเห็นปะผมซ้ำก่อนนะ กระสุนก็หมด ไปซื้อ <laughs> ต้องซื้อแล้วฮะ อย่าเพิ่งยิงเด้อมี ใหม่ละ ขอ reload ก่อน ไป ยืนนิ่งแบบนี้เฮ้ย เหมือนได้ยิน สวยนี่แหละตัวนี้ผมจำชื่อเขาได้ที่เขาเล่นผมเมื่อกี้ ซ้ำเลยฮะ เล่นกันไว้เจ็บแสบนะ <laughs> ชอบเซอร์ไพรส์นะ มีแต่คนชอบเซอร์ไพรส์ผมเนี่ย4ตัวครับ เอาผมเลยเหรอเดี๋ยวนะโอเค ให้ผมตั้งหลักก่อนโอ้โหแล้วเสียงเท้าโคตรเยอะเลย จัดเลยครับ มาดิ สวย ชั้นล่างเดี๋ยวนะ โอเค หนีแล้วครับเหมือนว่าอีธานเขาจะไปแล้วนะได้ยินเสียงเขา skill เมื่อกี้ อยู่ด้านหน้าเราปะเนี่ย เนี่ยอุ้ย มาผิดทาง โอ้ไม่น่าลงเลย ไปขึ้นบ้านนี้ ด้านหน้า เฮ้ย นี่ไงตัวนี้ใช่ไหม ที่ยิงผมเดี๋ยว <laughs> ชอบยืนนิ่งนะตัวเนี้ย เฮ้ย นี่อ่ะโดนสไลด์ถอยหลังไป โห เพื่อนโอเคเพื่อนยิงเรียบร้อย แล้วมาไม่พักเลยเวลาใกล้หมด4วิสุดท้ายเดี๋ยว มาดิ <laughs> โอ้โคตรดี 120 FOV เหมือนผมจะเริ่มชินแล้วนะ อุ้ยแต่มันเล่นมันมากเลยอะตอนเนี้ยพอมีแบบ FOV 120 FOV เนี่ยใครที่ยังไม่เคยลองตั้งดูนะครับบอกเลยว่ามันดีต่อใจมากๆมุมมองกว้างๆแบบนี้สไลด์ทีนี้แบบมันจะจัดเล่นแล้วแบบเอ้ยเกมที่มันไวๆมันก็ควรที่จะมีอยู่แล้วนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ BIGBOSS ด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ